สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะหยิบยกประเด็นดัง ที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอ มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องคะนี่ไม่พ้นสี่กอคลิปนี้มาดามหน่อยหยิบยกมา เหตุการณ์ที่เราติดตามกันมาก็ตั้งหลายถือว่าหลายอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องคะกรณีรถตู้ของ Mr.ไชยพลเนาะพี่น้องเนาะโอเค มันก็เหมือนกับว่า ตอนนี้มันก็คือประสบความสำเร็จอย่างที่ว่าตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อแล้วค่ะพี่น้องคะผ่านฉลุยได้ดังใจ Mr.ไชยพลรถใหม่ฤกษ์งามยามดีรับรถวันไหนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อแล้วก็อยากจะมาเล่าสู่ฟังบางคนได้ยินแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามาดามหน่อยก็หยิบยกมาเล่ามาขยายอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก่อนหน้านั้นค่ะพี่น้องขา Mr.ไชยพลเนี่ยก็มีการไปจองรถอ่าซึ่งจะเป็นรถกระบะอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาต้องการรถป้ายแดงเป็นรถกระบะ แล้วก็มีการอ่ามีการไปมัดจำหมื่นหนึ่งอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาพอสักพักหนึ่งก็อ่าทางไฟแนนซ์ทางบริษัทเอง ทางโชว์รูมเองก็มีการบอกกล่าวมาบอกว่าเครดิตไม่ผ่านนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็ให้ไปรับเงินคืนนั่นเป็นเรื่องราวของอาทิตย์ที่แล้ว และแล้วชัยพลเองก็ไม่ไม่ลดละพยายามอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาก็ไปดูรถตู้ คราวนี้ไปดูรถตู้ค่ะพี่น้องขาไปดูรถตู้แล้วก็ตามที่สมพรเป็นคนพูดให้ฟังนี่ก็คือไปดูรถตู้แล้วก็คราวนี้จะให้น้องให้อานี่แหละให้น้องของ Mr.ไชยพลเป็นผู้ค้ำประกันให้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขานั่นคือที่มาที่ไปว่าอาทิตย์ที่แล้วมีการไปจองรถตู้ เราก็มาลุ้นๆอยู่ทุกคนที่ติดตามข่าว ก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะรถรอบแรกนั่นน่ะมันก็ถือว่าไม่ผ่านก็ไปเอาเงินจองคืนมา แล้วก็ไปดูรถตู้ต่อบางคนก็มีกระแส เอฟ ซี หลายคนสังคมหลายคนหลายทาง ก็จะมีบอกว่าอ่าเป็นการสร้างกระสงกระแสอะไรยังไงหรือเปล่าเป็นการที่อ่ากู้หน้าคืนหรือเปล่าว่าตรงนั้นมันไม่ผ่านแล้วก็จะไปทำเรื่องเอารถตรงรถตู้มาเพื่อที่แก้ไขสถานการณ์กู้อะไรหรือไม่ก็อ่าต้องการทำคอนเทนต์หลอกประชาชนหลอก เอฟ ซี อะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาแต่แตนเขาก็ออกสมพลเขาก็ออกมาพูดบอกว่าโอเคเหตุการณ์นี้ก็คือเขาไม่ได้ล้อเล่นหรอกก็คือเขาไปจองจริงอะไรจริง แต่ก็ต้องรอดูเพราะว่าคนค้ำประกันก็คือเป็นน้องให้ไปค้ำประกันให้อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็เราก็รอแบบลุ้นๆกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะคนที่ติดตามข่าวก็คือยังไงก็รอและก็ลุ้นไปตามกับเขาแล้วกัน แล้วก็วันนี้ค่ะพี่น้องคะวันนี้ทางไฟแนนซ์เองทางบริษัทโชว์รูมเองทางโตโยต้าเองก็มีการส่งข่าวมาแล้วก็ Mr.ไชยพลพร้อมยูทูบเบอร์ก็ไปที่โชว์รูมค่ะพี่น้องคะนั่นคือเขามีการแจ้งออกมาว่า การที่ไปจองรถวันนั้นไปอะไรยังไงก่อนตอนนั้นแล้วก็ไปทำเอกสารไปยื่นเอกสารตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็สรุปว่าผ่านค่ะพี่น้องขาผ่านฉลุยได้ดังใจอย่างที่ว่าล่ะค่ะรถใหม่รถตู้นี่แหละค่ะพี่น้องขาวันนี้ก็มีชัยพลไปที่โชว์รูมแล้วก็ไปเซ็นสัญญาไปอะไรเรียบร้อยก็คือถือว่าผ่านกู้ผ่านยื่นเอกสารกู้แล้วผ่านนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วคราวนี้ทางโชว์รูมเองเขาก็บอกมาว่าภายในอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็ประมาณจันทร์อังคารพุธนี่แหละค่ะพี่น้องขาอาทิตย์หน้าเริ่มตั้งแต่จันทร์อังคารพุธ Mr.ไชยพลสะดวกเมื่อไหร่ก็จัดการก็คือไปรับรถได้เลยแล้วก็ชัยพลเองตามที่เราเห็นในคลิปนะคะชัยพลเองก็บอกว่าจะมาขอขับเองมาขอวันที่มารับรถจะขอมาเองแล้วก็มารับรถเองแล้วก็จะเอาไปเจิมเองนั่นคือ Mr.ไชยพลเป็นคนพูดออกทางสื่อแล้วก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหนค่ะพี่น้องคะต้องไปดูฤกษ์งามยามดีอะไรยังไงของเขาพิธีอะไรของเขาหรือเปล่าแต่ทางโชว์รูมเองคนที่มาแจ้งข่าวเซลแมนที่บอกมาแจ้งข่าวนี่ก็คือประมาณอาทิตย์หน้าเริ่มจากจันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นต้นไปเลยสะดวกเมื่อไหร่ก็ไปรับรถได้วันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเรามองเพราะว่าเราก็มีการลุ้นตั้งแต่คันแรกคือเราก็เห็นแต่คันแรกแล้วว่าโอเคมันติดปัญหาอะไรยังไงบางคนบางกระแสก็จะมีการบอกว่าเครดิตไม่ดีไม่มีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็จะเอาเงินที่ไหนใครเขาจะไปเชื่อถือจะไปเครดิตรถเป็นราคาเป็นล้านมันก็ยากอยู่หรอกคงไม่ได้มันก็เป็นตามจริงตามที่สังคมเขาเพ่งเล็งณตอนแรกในรถคันแรกนะพี่น้องนะพอรอบที่สองก็คือบอกว่าไปจองรถตู้รถตู้คันนี้น่าจะเฉียดเฉียดล้านสามเฉียดเฉียดล้านสามล้านสี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขกลมๆก็จะประมาณล้านสามนะคะรถตู้คันนี้แล้วก็ผ่านวันนี้เขาก็บอกแล้วว่าผ่านแล้วก็จะไปรับรถก็ต้องรอแล้วก็ลุ้นต่อไปค่ะพี่น้องค่ะว่า มาดามหน่อยก็ยังมีความเชื่อนะคะพี่น้องค่ะแต่มันก็คงจะไม่ทันทันหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ก็วันที่สิบเท่าไหร่สิบสี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะลุ้นป้ายแดงค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเองก็จะเป็นประเภทไม่ว่าใครก็ตามหรอกค่ะพี่น้องค่ะที่ออกรถที่มีป้ายดงป้ายแดงออกรถใหม่มาดามหน่อยจะตื่นเต้นเป็นพิเศษอย่างที่เขาอย่างน้อยก็คือดูทะเบียนไม่ได้ซื้อหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ลุ้นว่าโอเคเจ้าของรถคนที่ซื้อไม่ว่าใครก็ตามนะคะพี่น้องค่ะว่าทะเบียนรถป้ายแดงส่วนมากมันจะเฮงไงมันจะออกหวยไงพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คืออ่าสิบสี่ สิบห้าไปรับเพราะว่าวันที่สิบห้าก็เป็นวันอาทิตย์วันที่สิบหกอ่าเป็นวันจันทร์ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเรื่องรับวันจันทร์แล้วก็เราจะทันเห็นในงวดนี้หรือเปล่านะคะพี่น้องค่ะจะทันซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลหรือเปล่าเราไม่รู้แต่นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เอามาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทุกคนก็อย่างที่บอกนะพี่น้องเนาะทุกคนก็สนใจทุกคนก็ให้ความสนใจอยู่ว่าเอ๊ะลุ้นว่ามันจะเป็นเหมือนรถคันแรกที่จองแล้วไม่ผ่านให้ไปเอาเงินคืนหรือเปล่าแล้วก็รถตู้นี้ก็เป็นรถที่ถือว่าหรูหราหมาเห่าอย่างที่ว่านะคะพี่น้องค่ะแต่สุดท้ายก็คือผ่านค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือมาแจ้งข่าวดีแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาลุ้นต่อว่าวันที่รับรถจริง วันที่รับรถจริงจะเป็นวันไหน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกไปแล้วว่าวันอาทิตย์หน้าตั้งแต่จันทร์อังคารพุธเป็นต้นไปสามารถที่จะเอาฤกษ์สะดวกของ Mr.ไชยพลวันไหนก็ได้ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเราก็รู้โอเคค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาขยายให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ